สวัสดีจ้ะ วันนี้นำพามาทำงานอีกแล้วชีวิตก็มีแต่งานนี่แหละฉันนะมีแต่งานกับพวกแกนี่แหละอุ้ยไปแกหวานวันนี้มาดู Virtual Run จัดที่ Stadium One นี่บรรยากาศงานเป็นงี้ วันนี้เป็นพิธีกร เจอแล้วฮะโอรส99ของเราคุณปาล์มประสิทธิ์นะสวัสดีฮะ
สดชื่นกันตอนเช้าเลย
เช้ามากงานเช้าเชิญฮะวัดอุณหภูมิฮะ
ใครฮะตัวที
วัดอุณหภูมินะฮะ เฮ้ยอุณหภูมินะฮะวัดเอาหัวหน้าผากเอาหน้าผาก
ไม่ได้มอง
อ๋อเลย
จอเลย
มองแต่พยาบาลอย่างเดียวเลย ดูขวดน้ำเลยพวกแกเท่มากเลยเป็นดัมเบล ใช้ได้นะพี่แบบ
ไม่น้ำหนักตัวหนักไหม
เพราะตอนนี้จะ90เราจะบ้าแล้วจะ
5 4 3 2 1 ตากล้องแม่งทีมงานใส่รองเท้าวิ่งแต่ถึงเวลาลงไปวิ่งจริงๆเป็นไงฮะตัวที
โอ้โหสะดุดขาตัวเองฮะ
โทนคุงเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ไป101ด้วยกัน
เป็นไงพี่โด
โอ้ยเขาประกาศเลย
ว่า
ว่าเขารับงานฟรี
เฮ้ย
ช่วงนี้นะ
ทีมงานได้ยินใช่ไหมฮะ
ทีมงานฮะ
ตนคุงฮะ
งบของโซนคุงหาร2มาทางเจ๊ดำกับปาล์มพระสิทธิ์ได้เลยนะฮะหรือหาร 3หาร3ก็ได้นะฮะพี่โดอีกคนนึง
ถูกต้องฮะ ได้ยินไหมครับทีมงานได้ยินนะฮะ ได้ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยินก็เดี๋ยวตัดไลฟ์ตัดจากที่ไลฟ์นี่แหละเดี๋ยวตัดให้ ตัดแคปไปให้
โอ้งานตัวเองตัดคลิปไม่ขยันงี้วะ เวลาทำงานไปด้วยกินไปด้วยโอ้ยอะไรมันจะมีความสุขขนาดนี้พี่โดบอกตรงนี้เลยนะกินเข้าไปเนี่ยลุกไม่ไหวแล้ว
บอกเลยนะถ้าไปวิ่งนะ ฝรั่งสับปะรดเต็มลูก
ตอนนี้อยู่กับ ตัวท็อปของ 99 พี่ทนคุงนี่
เอาใจยุ้ยเหรอ
แล้วก็มาแล้วเทพบุตรของเรา
อุ้ย
พี่แจ็คเล็กของเรา
วันนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณเจ๊ดำมากๆนะฮะ เพราะว่า มาช่วยงานผมเนี่ย
มองตาพูดอะไรมองตาน้องด้วย
มึงอยากโพสมาใกล้ผู้เขินเจ๊ดำมาช่วยงานผมแล้ว7 โมงเช้าไม่น่าเชื่อ คือผมเนี่ยห้ามน้องแล้วบอกเฮ้ยเจ๊
โอ้ย
7 โมงมันหนักมากเว้ย ถ้าไม่ไหวเนี่ยบอกพี่เดี๋ยวพี่มาเอง
นี่ นี่
น้องก็แบบว่าเจ๊ดำนี่ก็ดีบอกเฮ้ยพี่แจ็คไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปช่วยเลย
นี่ ใช่
เนี่ย แล้วยังใจดีอีกนะ บอกว่าจะอยู่จนถึง4 ทุ่ม ผมบอกเฮ้ยเจ๊ดีเหรอวะ
คัดก่อนดีกว่าคัดก่อนตรงนี้คัดตรงนี้ก่อน
ฝากไปด้วยกับ YouTube ของแจ็คเล็ก
นี่ฝากเลยฝากเลย
แจ็คเล็ก
เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวชื่ออะไรวะ แจ็คเล็ก Channel นะฮะ ฝากไปด้วย ตอนนี้คนกด sub เพิ่ง20,000เอง
อ้าวไล่ไปไล่ไป
ฝากกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ที่เขาให้กดอะกดทีเดียวนะ
ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะ
ถูกต้องฝากไปด้วยฝากไปด้วย
ชื่อเดียวกันเลยแจ็คเล็ก
แล้วเดี๋ยวจะเชิญเจ๊ดำมาสัมภาษณ์
เฉียบ ยินดีครับพี่
ใครอยากรู้ว่าเจ๊ดำเนี่ย เป็นเพศไหนกันแน่ เขาเคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงไหม เขาเคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายไหม ผมจะเอาเขามาถาม
คัดก่อนคัดก่อน
เร็วๆนี้
เรียบร้อยหมดคิวของเราแล้วเรียบร้อยแล้วก็ส่งช่วงต่อให้รุ่นพี่
ไม่หมด วันนี้มีต่อ
เหมือนกันนี่ไป 99 ใช่ไหม
ได้
นี่ไปไทยลีกต่อ
ได้
อ่ะวันนี้สนุกสนานตามสมควร
ตามสมควรเพราะ
ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
จะหมดแล้วช่องปาล์ม3 บาท 5 บาทนะครับฝากด้วยไปกด subscribe ช่องกันได้แล้วก็เดี๋ยวฝากช่องเจ๊ดำ เผื่อเดี๋ยวพาไปสัมสนเอ้ยสัมภาษณ์หน่อย
เผื่อ collab กัน collab กัน <laughs> โอเค
นะฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายจ้ะ
ทำงานเสร็จแล้วก็ ต้องมาหาอะไรกินหน่อย วันนี้อยากกินข้าวมันไก่ เราก็ต้องกินเจ้าเด็ดๆด้วย นี่ทีเด็ด มะระซี่โครง ไก่สับ น้ำจิ้มข้าวน้ำชา อันนี้เขาเรียกชุด Happy Meal เรียบร้อยแล้ว อร่อยมาก มีอะไรติดฟันไหม ไม่น่ามีนะ เดี๋ยวหน่อย นะ โอเค ไปละอิ่มละกลับบ้านนอน ไปไหนกันหมดเนี่ยสามหมาสามมุมหายไปไหนแดงมาเร็วลูก เฮงมาเร็ว อีทมาเร็วโอ้โหวิ่งมาไหนวะเนี่ย โอ้โหหอบเลยอีทเร็ว อ้วนตับเลยวะเนี่ย ฮะ ดูหลังมึงนี่แบนเลยเนี่ย โอเคเอานั่งลงนั่งลง เอาเหนื่อยเหนื่อยเอากินกิน เอากินก่อนกินก่อน <coughs> เฮงมานุ่งมาเดี๋ยว กินเลย กินเลย แดงมาเร็วทำไมจะทักทายแฟนคลับอ่ะ โอ้เคารพเคารพ ทักทายแฟนคลับหน่อย มาแดงมานี่มานี่เร็วของแดงมานี่ แดงเร็วลูกมา นี่ตัวอิจฉานี่ตัวอิจฉานี่ก็นี่ไงของเฮงอยู่นี่ไงนี่มาเร็ว กิน อ่ะแดงมาลูกมาเร็ว อ่ะโอ้กินเลยกินเลยกินเลย เนี่ยลูกของตรงเนี้ย กินเลยกินเลย หมดแล้วเหรอ เอาอีกไหม อ่ะ นอนนะเท่านี้ต้องนอนแล้วล่ะ นั่งกินมันลำบากไปนะ ฮะ เฮงอ่ะ เอาอีกไหม อ่ะทั้งหมดเลย สามมาสามมุม อิ่มท้องกันไป